แว่นเดินตกบันไดแล้วขายขี้หน้าเขาเลย แว่นนี้ใส่ไว้อ่านหนังสืออย่างเดียว <coughs> ขอบคุณนะคะ เออ โด ไอคีย์การ์ดเขา โอเค เดี๋ยวถามลุงฟ้าว่ามัน คืนนี้กลับบ้านแล้วพรุ่งนี้มานอนนี่ ลองบอกเขาดิ จะได้จองเอาไว้ สิบสองใบค่ะ ฟ้าให้รางวัลฟ้า เหลือสิบสองใบจ้า สวัสดีจ้า จ้าไปทำงานจ้ะจ้า โชคดีที่เจอ เหลืออีกแค่สิบสองใบค่ะ ขณะที่รอพระเอกของเรา คืนนี้แม่ นำเสนอเพลงน้องแพรวกับรุ่งฟ้าแล้วนะคะ เพลงนี้รับรองว่าเป็นเพลงเพราะอีกเพลงหนึ่ง สิบสองใบจ้า ขอเธออย่าใคร เขาไม่เปิดแอร์มันร้อนเนี่ย สวัสดีค่ะ แอบมองกันรอด <laughs> จ้ารอฟังเลย บอกรุ่งฟ้าแล้วค่ะ <coughs> เพราะมากเพลงนี้รุ่งฟ้าร้องเพราะมาก ซึ้งมาก ขอบอกเพลงนี้ คืนนี้เพลงนี้มอบให้กับแฟนคลับทุกคนเลยนะคะ ที่รุ่งฟ้าจะร้องวันนี้ นี่จริงเหรอคะ ขอบคุณที่เธอรักฉัน
แม่เดี๋ยวไปกับ
เออเออ ก็ บางทีก็เจ็ดแปดร้อยแล้วเราก็ เราก็ต่อเวลาอีกห้าหกร้อยค่ะ คืนก็ตกพันกว่าบาทบางที <coughs> เนี่ยเดี๋ยวคืนนี้กลับบ้านก่อนแล้วพรุ่งนี้ มาพักที่นาวาแล้วก็ น่าจะยาวเลยค่ะ ต้องหาที่พักทุกวันแต่มันก็แพงอ่ะเพราะอะไรปะเพราะว่าเขา ให้ออกเที่ยง <coughs> แล้วเราต้องต่อเวลา นี่เจอแล้วภาพพื้นหลัง ภาพพื้นหลังแล้วเลือกรูปภาพทำไง ทำไม่เป็น เล่นเรื่องไอ้นี่ค่ะ น้อยนา จะได้ไหมเนี่ยอีกสิบสามใบเนี่ย สวัสดีคุณสะอิ่งค่ะ เมื่อคืนสนุกมากฮามาก ใครอยู่แถวนั้นบ้างจ๊ะ ชาวบ้านร้านตลาดล่ำลือว่าชอบไหม คอแม่ไปโดนอะไรมาไหนจ๊ะ สิบสองแดง ไหนเอ่ย ไม่รู้ โชคดีที่เจอ ขอบคุณที่ เธอรักฉัน สักครู่ สักครู่นะ สมบัติเยอะ ขึ้นรถได้ ภาพพื้นหลังลุงฟ้าทำอะไร ไหนจ๊ะ โอ้คุณนี่ช่างสังเกตมาไหนอะ อ๋อเนี่ยเหรอ เกาเกาเกาค่ะ ไปกันต่อ ใส่ผ้าพื้นหลัง ภาพพื้นหลังที่เป็นรูปนี้ใส่ยังไง มันเขียนว่าพื้นหลังแล้วมันก็มีสติกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมีแต่แบบเนี้ย เอานี้ก็ได้ค่ะ อ๋อไปดูมาแล้วเหรอจ๊ะ จ้า บอกคนดูลพบุรี มากันเยอะๆแบบคืนนั้นนะ คืนเนี้ย ฝากบอกต่อๆกันด้วยนะจ๊ะ คืนนี้สนุกไม่แพ้เรื่อง ดำดงเลย แน่นอน เหลือสิบสองใบเนี่ย น่าจะไม่ได้ โอ้ย โห เมื่อคืนของกินมากมายค่ะ นู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด กินทุกอย่างที่ฟัง <laughs> กินจนอ้วนหมดแหละ น้องนาให้ดู แม่อีนานี่มันจริงๆเลยนะ เขาจะต้องเป็นผู้ประกาศข่าวคนแรกตลอด สิบสองใบจ้า นางสิบสอง อ๋อ ไม่ต้องรถบ้านหรอจ้ะ รถนี่แหละได้ แม่รับบทเศร้า จะได้ครบเป้าหมาย ใช่ ชีวิตแม่มันเศร้าจริงๆ อำเภอท่าวุ้งค่ะ หนูเอา หนูไปส่งของอ๋อ จ้ะจ้ะจ้ะ ใช่ชีวิตแม่มันเศร้ามากนะคะคุณป๋าบอกว่าให้แม่เล่าเรื่องเศร้าอ้าวไม่ไม่มาแล้วไม่บอกว่านี่ความโชคดีหรือโชคร้ายที่หนูเข้าไปดู ขาดสิบสองใบค่ะวันนี้ เราก็เป็นแค่ได้แค่แม่ ซึ่ง ไม่มีใครค่อยอยากจะช่วยเราเท่าไหร่แค่สิบสองใบยังไม่ได้เลยนะคะ แล้วก็ไม่มีใครเข้ามาขิงเราเลยนะคะ เราก็เลยไม่รู้จะหาเรื่องอะไรพูดให้มัน <laughs> เราก็เลยไม่รู้จะหาเรื่องอะไรพูดให้มันเศร้าดีนะคะ แล้วเชื่อไหมตั้งแต่วันนั้นนะไม่มีใครขิงแม่อีกเลย พรุ่งนี้กลับบ้าน ติ้งให้แม่สองใบนั่นแน่ ขอบคุณคุณโจค่ะ เหลือสิบใบสุดท้ายค่ะ ลูกๆที่รักทั้งหลายของแม่ พรุ่งนี้กลับบ้านคืนนี้กลับบ้าน นะคะ ไปสระผมไป ไปเปลี่ยนสีเล็บใหม่ไปทำเล็บไปทำซักผ้าทำความสะอาดปัดกวาดจะถูบ้านคืนนี้กลับไปถึงแล้วก็ทำทำทำบ้านให้เสร็จเลย จะเสร็จกี่โมงเช้าก็ช่าง หนึ่งใบขอบคุณค่ะเหลือเก้าใบฉันมีทีเด็ดจนเจ็ดโมง เหลือเก้าใบเหลือเก้าใบนี่จะขึ้นรูปดำดงนะน่ากลัว สวัสดีจ้า ออเรนจ์นี่ถ้าขึ้นรูปหลังเป็นพื้นดำดงน่ากลัวได้ครบแหละ หาไม่เจอทำไม่เป็น พยายามจะทำนะ แต่มันทำไม่เป็นจริงๆค่ะเนี่ยมันเขียนว่า มีแต่งสวยมีเอฟเฟกต์มีสติกเกอร์มีดนตรีมีเอฟเฟกต์มีแบบคู่ แบบคู่คืออะไร <coughs> มันไม่มี ที่เขียนว่ารูปภาพอะไรอย่างเงี้ย ติ้งคิดถึงแล้วค่ะเจอยี่แปดโอเคค่ะเจอกันวัดลาดประดุกค่ะ ใช้แอป ไม่ได้ใช้คลิปอะไรใช้แอปโทรศัพท์ ใช้แอปค่ะ เข้าไปที่รูปภาพ เข้าไปที่รูปภาพสักครู่นะคะ ต้องกลับไปหน้าจอก่อนใช่ไหม ต้องกลับไปหน้าจอเดิมๆของเราก่อนใช่ไหมจ๊ะ